ไปไล่เบิ่งบางเขียวว่ามันยาวฮอดอีก 10 เมตรได้บ่ คันบ่ได้ผมก็ต้องย่อลง
ตัวหนึ่งใช้ 30
ตัวหนึ่ง
รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นางสาวนาฏสินี พลเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบังป่าโจด องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะสำคัญที่กำหนดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและสามารถเป็นแบบอย่างได้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาระบบการนิเทศภายในให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย นิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ นำผลจากการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้มาใช้สำหรับการปรับปรุงพัฒนา 2. ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อให้บรรลุค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้และสามารถเป็นแบบอย่างได้ 3. ด้านการบริหารความเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์และพัฒนานวัตกรรมทางด้านการบริหารจัดการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเพื่อพัฒนาให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายของมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาแห่งความสุข 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย และประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาสถานศึกษา และให้การบริการวิชาการแก่ชุมชนสถานศึกษาและเครือข่าย 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมง นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ จากนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ที่เน้นให้สถานศึกษาทุกแห่งเกิดภาพลักษณ์สถานศึกษาไฉไลปลอดภัยมีคุณภาพ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลโดยใช้ดงบัง Smart School Model ในการบริหารงาน ขั้น Input หรือวิสัยทัศน์โดยการกำหนดข้อมูลและภาระงานรับผิดชอบการกำหนดเป้าหมายขององค์กรมาตรฐานงานและเป้าหมายที่ชัดเจน ขั้น Process หรือภารกิจโดยใช้การปฏิบัติที่เป็นเลิศมีความรับผิดชอบการปรับเปลี่ยนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยโดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน และ Output หรือเป้าหมายคือ Smart School ได้แก่ Smart Director ผู้บริหารก้าวไกลด้านวิชาการ Smart Teacher ครูเชี่ยวชาญด้านการสอน และ Smart Student นักเรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย โดยใช้กลยุทธ์วงจร PDCA มาใช้ในการเป็นกลยุทธ์สร้างพัฒนาและตรวจสอบในแต่ละขั้นของโมเดล การปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 สถานศึกษาไฉไลปลอดภัยมีคุณภาพ สถานศึกษาไฉไลดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้สวยงามมีประโยชน์และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน
ว่า 10 เมตรก็จริงอยู่นี่ แต่ว่า
ปลอดภัย ดำเนินการตรวจสอบความสะอาดของอุปกรณ์อาคารและสถานที่ต่างๆ พัฒนาให้มีความสะอาดและปลอดภัยต่อการใช้งาน ติดกล้องวงจรปิดดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินและนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพ ดำเนินการจัดการศึกษาพัฒนานักเรียนให้เต็มตามศักยภาพมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย
หงายมือขึ้น หงายมือขึ้น ดี แหงนหน้าไว้ ดี เก็บลมไว้ เก็บลมไว้
ตั้งใจเรียนนะคะ เรียนเลย เป็นคนหาสมความตั้งใจไว้นะลูกเด้อ
องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดทุกประการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูศิษย์ชุมชนสร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจสภาพรายได้ไม่ใช้จ่ายเกินฐานะใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเหมาะสม รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อคนรอบข้างและปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา